Hello, welcome to my channel. I Jam Cat Stats ha ha ha.
สถิติโดยทั่วไปจะมีสองความหมาย ความหมายแรกหมายถึงข้อเท็จจริงหรือข้อมูลที่เป็นตัวเลขทั่วไปที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน เช่น สถิติการเกิดอุบัติเหตุ เป็นต้น สถิติในความหมายที่สอง ในแง่ที่เป็นศาสตร์ หมายถึงระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ ตีความ รวมถึงนำเสนอ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาข้อสรุปหรือทำความเข้าใจข้อมูล เมื่อเราเข้าใจข้อมูล เราก็สามารถจะนำข้อสรุปนั้นไปใช้ในการตัดสินใจหรือวางแผนในอนาคตได้ หลังจากทำความรู้จักกับคำว่าสถิติ ต่อไปเราก็ต้องทำความรู้จักกับคำสำคัญทางสถิติหรือที่เราเรียกว่า Key Term ประชากรหมายถึงกลุ่มหรือเซตของสิ่งของ ในที่นี้อาจเป็นอะไรก็ได้ คนสัตว์สิ่งของที่เราสนใจทั้งหมด ทั้งหมดในที่นี้หมายถึงขอบเขตของเรื่องที่เราสนใจ ตัวอย่างก็คือส่วนหนึ่ง หรือส่วนย่อยของประชากร บางครั้งเราเอาเราอาจเราอาจจะได้มาจากการสุ่ม พารามิเตอร์ คือค่าวัดเชิงตัวเลขที่ใช้อธิบายลักษณะของประชากร คำว่าอธิบายลักษณะของประชากรแสดงว่าเราคำนวณจากทุกหน่วยในประชากร ต่อมาคำว่าสถิติ คำสถิติก็คือค่าวัดเชิงตัวเลขเช่นเดียวกัน แต่คำนวณจากตัวอย่างเพื่อใช้ประมาณค่าพารามิเตอร์ ซึ่งพารามิเตอร์เป็นค่าของประชากร ตัวอย่าง เราต้องการทราบความสูงเฉลี่ยของนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง การที่เราจะทราบค่าเฉลี่ยส่วนสูงของนักศึกษาทั้งมหาวิทยาลัย เราก็ต้องไปถามทุกคน เอาข้อมูลมาแล้วก็มาคำนวณค่าเฉลี่ย ซึ่งการทำแบบนั้นอาจจะใช้เวลา นั้นเราก็เลือกที่จะสุ่มตัวอย่างมาแทน ในกรณีนี้เราสุ่มตัวอย่างนักศึกษามา ห้าร้อย คน และเราก็หาค่าเฉลี่ยส่วนสูงจากนักศึกษา ห้าร้อย คนนี้ ในกรณีนี้ประชากรของเราก็คือนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งนี้ทุกคน ตัวอย่างก็คือนักศึกษา ห้าร้อย คนที่เราไปสุ่มมา พารามิเตอร์คือสิ่งที่เราอยากทราบ ก็คือค่า ค่าเฉลี่ยของส่วนสูงที่คำนวณจากนักศึกษาทั้งหมดในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ส่วนสูงเฉลี่ยจากนักศึกษา ห้าร้อย คน ซึ่งในที่นี้สมมุติว่าให้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ก็คือค่าสถิติ แถมคำศัพท์สองคำคือคำว่าตัวแปรกับตัวอย่าง ตัวแปรความหมายของมันก็คือลักษณะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า characteristic ลักษณะใดๆที่เราสนใจศึกษา ในตัวอย่างที่ผ่านมา สิ่งที่เราสนใจก็คือส่วนสูง เพราะฉะนั้นส่วนสูงคือตัวแปร เวลาเรามีตัวแปรเราต้องไปเก็บข้อมูลเก็บค่าของตัวแปรจาก หน่วยตัวอย่าง เพราะฉะนั้น ในตัวอย่างที่ผ่านมาหน่วยตัวอย่างของเราก็คือนักศึกษาแต่ละคนนั่นเอง หลังจากที่เราเห็นตัวอย่างแล้วลองลองทำแบบฝึกหัดดู แบบฝึกหัด นี้เป็นบทความจาก นิด้าโพล ก็คือเป็นโพลจาก นิด้า เกี่ยวกับปัญหาฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ลองเราลองอ่านบทความนี้แล้วลองดูซิว่าประชากรตัวอย่าง พารามิเตอร์ ค่าสถิติ แล้วตัวแปร คืออะไรในบทความนี้ ลองตอบมาในคอมเมนต์ แล้วเรามาดูเฉลยด้วยกันในคลิปครั้งหน้า ถ้ามีคำถามอะไรสามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลย